ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำช่องด้วยนะคะ
ถ้าอยากให้ช่องบ้านไร่คุณธรรมมาทำอาหารหรือขนมเมนูไหนนะคะ สามารถบอกมาในช่องความคิดเห็นได้เลยนะคะ